ติดตั้งผ้าใบกันสาด กันฝน ด้วยวัสดุ ใกล้ๆตัวเราครับ ใกล้ๆมือเราอยู่ในบ้านเรา วันนี้ จะมาแนะนำการติดตั้งแบบใช้ไม้ไผ่ครับ ไผ่ตรงครับ ผ้าใบก็ซื้อมาเองนะครับ แล้วแต่ความกว้างความยาว แล้วแต่ท่านนะครับ โดยใช้งบ ไม่กี่ตังค์นะครับ เรามาลองติดตั้งกันนะครับ อันดับแรก หาไม้ไผ่ มาตัดมาครับ หาลำที่ตรงๆหน่อยนะครับ ก็มาวัดให้ ยืดออกไปจากชายผ้าใบด้านล่างนะครับ ยืดออกไปสักประมาณสัก 60 เซนก็ได้ครับ 30 เซนก็ได้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับดูตามภาพนะครับ ทั้งสองฝั่งไผ่ตรงนะครับ แล้วก็ ยึด ไม้ไผ่กับผ้าใบ ติดไว้ครับ ด้วยสายรัดเทเบิลไทนะครับ หรือว่าจะยิงสกรูก็ได้ครับ ตามสะดวกนะครับ เรายิงสกรูตรงนี้เพื่อไว้ม้วนเชือกนะครับ อันนี้เราใช้ ฝาน้ำอัดลมฝาเบียร์ครับ ยึดสกรูไว้ จะไป ยึดรอกข้างบนนะครับ นี่ฝั่งนี้เราใช้รอก2ตัวครับ รอกตัวเล็กๆนะครับ ตัวละ ไม่กี่ตังค์ครับ2ตัวฝั่งนี้ใช้2ตัวครับ แล้วก็ยึดกับผ้าใบด้านบนนะครับ แน่นหนา ผ้าใบเราก็ใช้ ฝาเบียร์ฝาน้ำอัดลม สกรูยึดครับ ลักษณะเดียวกันนะครับ ยึดไปให้แน่นนะครับ ยิงง่ายๆนะครับ จากนั้นเราก็มายึดสกรูอีกฝั่งหนึ่ง เอาเชือกมัด ปลายสายไว้ แล้ว อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็จะได้เตรียมตัว ม้วนเชือกครับ ม้วนเชือก ความยาวที่ม้วนเชือก เผื่อเชือกไว้ประมาณม้วนไว้ประมาณ ฝั่งละ 1.50 เมตร หรือประมาณ2เมตร ประมาณนี้นะครับ ประมาณ2เมตร เผื่อไว้ครับ เผื่อไว้เวลาเราม้วนขึ้นม้วนลงครับ ม้วนไว้ เผื่อไว้ครับ จากนั้น เราร้อยดึงเชือกจากด้านล่าง ขึ้นมาร้อย ที่รอกด้านบนนะครับ ฝั่งรอกตัวเดียวนะครับ ดึงขึ้นมา จะได้ดึงไปหาฝั่งรอก2ตัวนะครับ ฝั่งโน้น แล้วเราก็ ดึงเชือกจากฝั่งรอก ตัวเดียวนะครับ ฝั่งโน้นดึงมาหารอก ฝั่งนี้2ตัวนะครับ ร้อยเข้าไปในรอก2ตัวครับ ร้อยไปลักษณะนี้นะครับ ครับ ดึงลงมาด้านล่าง จะได้ไปร้อย แบบกับปลายไม้ที่เรายิงสกรูไว้ด้านล่างนะครับม้วนไว้ประมาณสัก 2 เมตรนะครับกับปลายไม้ด้านล่างนะครับ แล้วเราก็มา มัด ปลายเชือกใส่สกรูที่เรายิงไว้นะครับแล้วก็ม้วนเชือก ความยาวประมาณสัก1.50 เมตรถึง2 เมตรนะครับเหมือนกับฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งที่เราทำเหมือนกันครับเหมือนลักษณะเดียวกันนะครับ ม้วนไว้เผื่อไว้สัก1.50 เมตรหรือ2 เมตร ม้วนไว้ลักษณะนี้นะครับ ม้วนไว้ให้เต็ม ครับ พอเต็มแล้ว อีกขั้นตอน สุดท้ายครับ ขึ้นไปตรงที่รอกฝั่งข้างบนนะครับ ดึงเชือกระหว่างรอก2ตัวนะครับตรงระหว่างกลางรอก2ตัวดึงเชือกลงมาครับ นะครับ เราจะดึงเชือกตรงนี้นะครับ ดึงเชือกลงไปข้างล่าง ปลายเชือกตรงนี้เราจะทำการ ดึงเพื่อทำการม้วนนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ ทำการม้วน นะครับดึงลงไปข้างล่างครับดึงลงไป ดึงฝั่งนู้นมาให้ตึงครับฝั่งอีกฝั่งรอกเดียวครับ ฝั่งรอก2ตัวครับดึงมาให้ตึง ให้เท่าๆกันครับให้น้ำหนักเท่ากัน จากนั้น ลองทำการม้วนดูครับ ดึงขึ้น ม้วนขึ้นครับ ดึงให้เท่าๆกันนะครับสองฝั่ง ดึงน้ำหนักให้เท่าๆกัน ปื๊ดขึ้นแบบนี้ครับ ง่ายๆครับ ทำเองครับลองทำเอง ง่ายๆครับ ดึงขึ้นกันแดดกันฝนกันสาดได้ครับ ประหยัด ไปหลายเท่าครับ ครับผมลองทำดูนะครับหาที่ มัด ปลายเชือกไว้ หาที่สะดวกสะดวกครับ ปลายสาย ทิ้งเชือกไว้ยาวๆครับจะได้อุ่นใจ ลองทำดูครับ ประหยัดงบ ได้เยอะครับมีสาระ ที่มานำเสนอแบ่งปันกันครับ ลองทำดูครับงาน ใช้อุปกรณ์และวัสดุใกล้ๆบ้านเราใกล้ๆตัวเรานะครับ สำหรับผ้าใบที่ผมสั่งมาครับก็ ความยาว3เมตร กว้าง2เมตรครับแล้วก็ซื้อเชือก ก็40 บาทครับ ก็รอกตัวเล็กๆก็ ตัวละ25 บาทครับ25 บาท30 บาทประมาณนี้ครับ ก็ไม้ไผ่ก็ ตัดเองที่ในสวนครับผม ซื้อสกรูมาก็ ลงทุนไม่กี่บาทครับกับสาระดีๆคิดว่ามีประโยชน์มาแบ่งปันกันแนะนำกันลองทำดูนะครับสวัสดีครับ